สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับทุกๆท่านครับผม สวัสดีวันอาทิตย์ที่ 30 เมษายน 66 ครับ มาอัปเดตครับพี่น้อง อัปเดตฝนตกเมื่อคืนนี้ ตกตั้งแต่เที่ยงคืนจนฮอดสอดแจ้งพี่น้อง ตกแฮงพร้อม พามาชมบรรยากาศครับหลังฝนตกครับพี่น้องตอนเช้าๆครับ น้ำโหงอยู่ครับ แต่ว่าโหงแป๊บเดียวพี่น้องเพราะว่ามันแห้งแห้ง แห้งฝนตกมากก็ซึมลงหมดเลย แต่ว่าบรรยากาศดีครับพี่น้องมื้อนี้ครึ้ม ภาวนาให้ซ้ำมาอีกมื้อนี้ให้ตกอีก คาดว่าอยู่ป่าฝนก็สิตกคือกันครับพี่น้อง คันฝนตกอยู่ป่าก็สิดีแน่ สิได้เก็บเห็ด ครึ้มเลยล่ะครับฟ้าเป็นน้ำเลยล่ะนี่เมฆลอยต่ำครับ ลมเย็นสบาย
บรรยากาศชุ่มฉ่ำชุ่มชื้น มีแฮงเบิด นกก็มีแฮงได้กินน้ำนำใบไม้ ตกแฮงบ่แฮงห้อยน้ำหลากเมื่อคืน ในหมู่บ้านก็สิหนักแหน่ เพราะว่ามีน้ำชายคา เก็บภาพบรรยากาศมาบอกให้ฮู้ว่าฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้มีอีกเปอร์เซ็นต์ที่จะซ้ำเพราะว่าเช็คเบิ่งสภาพอากาศคันซ้ำมาอีก มีข่าวดีจะได้เก็บเห็ดเพิ่งขมกับพี่น้อง ใจเย็นรอไว้ก่อน โอ้ยแต่ว่าไปเก็บยอดบักขามมาสูบก่อน <laughs> มีแห้งค่ะสดชื่น เพราะว่า ตอนมันแห้งๆแล้งๆกะ ห่อเหี่ยว ห่อเหี่ยวคือ ต้นไม้ต้นหญ้านั่นแหละบ่ถูกฝน มันร้อนเอาโพด ตกมาก็มีแห้งทั้งคนทั้ง สิ่งมีชีวิตทุกๆอย่างเนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้องอัปเดตให้เบิ่งเมื่อคืนตกแต่ เกือบเที่ยงคืนแหละจังบ่าววิทย์บอกอะแต่5 ทุ่มกว่าๆลมมาตึงๆๆตกแล้วก็ลม แล้วก็ฟ้าฮ้องแต่ว่าฮ้องแป๊บเดียวดีนะที่ ฟ้าบ่ฮ้องโดน